ไปมาไหนครับ ถ้าใช้สีมือก็ใช้สีมือ
ตอนนี้งานสวดธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรี ของวัด สุปัฏนาราม อุบลราชธานีก็เริ่มแล้วเริ่มการตรวจ
ครับเดี๋ยว เจ้าหน้าที่กำลังนำ
เจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายกรรมการ
เฉลยนะครับกำลังนำเฉลยแจกนะครับ
กำลังให้คะแนน คณะกรรมการกำลังให้คะแนน คณะกรรมการกำลังให้คะแนน คณะกรรมการกำลังให้คะแนนนะครับ คณะกรรมการ คะแนน
ที่บ่ให้ก่อน
คณะกรรมการกำลังให้คะแนน คณะกรรมการกำลังให้คะแนนนักธรรมชั้นตรี
ขออนุญาตชี้แจงใบป่าหน้านะครับ
กำลังให้คะแนน ประจำปี
กระดาษใบต่อทุกฉบับจะมีใบป่าหน้านะครับ
ปีนี้มีแค่ 5จังหวัดภาค
เขียนใบป่าหน้าก็คือตั้งแต่เลขที่ไหนก็
อันนี้เป็นของภาค 10 ธรรมยุต
ชัดเจน
วัดสุปั
ก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ฏนารามอุบลราชธานี
ใบต่อไปที่หนึ่ง เลขที่อะไรนะครับก็ชัดเจนอยู่แล้ว
กรรมการกำลังให้คะแนนตรวจ
ใบสุดท้ายเลขที่อะไรก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ทุกปีนี่จะทั้งภาคอีสาน
แล้วก็กรอกนี่ นะครับ
ทั้งภาคอีสานทั้งหมดรวมทั้งหมดมีสี่ภาคภาค 8ภาค9ภาค10ธรรมยุต แต่ปีนี้เนื่องจากโรคโควิด ก็เลยคณะกรรมการให้ ตรวจคะแนน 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 ให้คะแนนคณะกรรมการกำลังให้คะแนนพอดี เราจะได้เห็นภาพการให้คะแนนของคณะกรรมการ คณะกรรมการ การให้คะแนนการให้คะแนนครับ นักธรรมตรวจนักธรรม ตรวจให้คะแนน คณะกรรมการ คณะกรรมการกำลังตรวจให้คะแนน
ใช่ล่ะว่าตัวต้องเขาติ
คณะกรรมการคณะกรรมการ ครูบาอาจารย์
ขออนุญาตแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าให้เขียนเฉพาะคะแนนที่นักเรียนสอบได้นะครับคะแนนรวมที่นักเรียนสอบได้เท่านั้นนะครับที่มุมขวามือนะครับ
นี่คือการให้คะแนน ตรวจนักธรรม
สอบได้60ก็60เท่านั้นครับไม่ต้องเขียนส่วนว่าเต็มร้อยนะครับไม่ต้องนะครับ เขียนเฉพาะเลขคะแนนรวมที่นักเรียนสอบได้เท่านั้นนะครับ
ครูบาอาจารย์ให้คะแนน
มุมขวาของใบตอบนะครับแล้วก็วงกลมไว้เท่านั้นครับผม
การให้คะแนน
ไม่ต้องเขียนส่วนนะครับ
นี่คือการตรวจ ข้อสอบนักธรรมตรี เป็นลักษณะแบบนี้แหละ ลักษณะแบบนี้ลักษณะแบบนี้ ครูบาอาจารย์มาทั้ง5จังหวัด พระ สงฆ์คณะธรรมยุต5จังหวัด พระสงฆ์5จังหวัด คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อน ขอความสุขสวัสดีแก่ท่านที่เข้ามาชม แค่นี้ก่อน